สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีนะคะ แล้วก็เป็นวันแม่ของเยอรมันด้วย พวกปูก็เลยกำลังจะทำเตรียมของปิ้งย่างกันนะคะ วันนี้ก็จะมีย่างปลา มีย่างหมูสามชั้น แล้วก็มีย่างปลาหมึก ตอนนี้ปูทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เอาไว้กินกับปลาหมึกเนาะ แซ่บๆ ของเต็มไปหมดเลยค่ะ รกมากเลยในตอนนี้กำลังเตรียมของเพราะว่าเดี๋ยวแฟนจะเริ่มย่างนะ แล้วก็ปูทำเค้กด้วยนะ วันนี้ปูทำเค้ก2ก้อนเนี่ย ยุ่งวุ่นวายของเต็มไปหมดเลยวันนี้ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว เดี๋ยวมาดูวิธีย่างปลาหมึกกระดองนะคะ ให้กรอบอร่อยเหลืองสวยงามนะคะ นี่คือวิธีนะคะ ปูแช่น้ำปูนใสนะคะ ประมาณ 15 นาทีเนาะ แช่ทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาหมักกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค แล้วปูก็พอครบ 15 นาทีนะคะ เราก็มาปรุงน้ำ อันนี้ปูจะใส่น้ำไปนิดนึงนะ เพื่อที่จะให้มันท่วมนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ จะเป็นซีอิ๊วดำเฉยๆก็ได้ หรือซีอิ๊วดำหวานก็ได้นะคะ ทำให้สีมันสวยเฉยๆ วันนี้ปูใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะ ใส่ไป แล้วแต่ชอบนะคะ จะเอาสีเข้มสีอ่อนยังไงก็ได้นะ เสร็จก็จะใส่ผงขมิ้นไป1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ พอ คนให้เข้ากันนะคะ ที่จริงไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะ แต่วันนี้หมึกกระดองมันตัวมันจะค่อนข้างโตนะคะ ปูก็เลยใส่น้ำไปด้วยเพื่อให้มันแบบท่วมนะ แล้วก็เอาหมึกกระดองลงแช่เลยค่ะ เนี่ยแช่ไว้ประมาณ แล้วแต่ชอบอะจะเอาสีเข้มสีอ่อนสียังไงนะ ถ้าสีเข้มก็แช่ไว้สัก10นาทีก็ได้ หรือจะเอาเข้มมากก็แช่ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลย ง่ายๆ <laughs> หรือจะแช่แค่1นาทีเอาแค่ความหอมของขมิ้นก็พอ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปูจะเตรียมปลานะ สามีเริ่มหิวละ เดี๋ยวปูจะเอาโรสแมรี่ใส่ท้องปลานะคะ แล้วก็จะเอามะนาวใส่เข้าไปด้วย ปูก็จะ โรยเกลือนะคะ เกลือ เอาใส่ท้องด้วยโอ้ย พริกทั้งสองด้านนะโอ้ย เอ้ย อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเค นี่นะคะ โรยเกลือเข้าไป แล้วก็จะเป็นพริกไทย ทำแบบง่ายๆนะคะทุกคน โอ๊ย ทำไมมันหมุนยากแท้ ขอเป็นแบบนี้เลยละกัน เอา ใช้การไม่ได้อีกทำไมอ่ะ จะได้ใส่ท้องมันไปด้วย อันนี้เป็นปลา ชื่ออะไรนะจำไม่ได้เลยดูดิเนี่ย ลักโฟเลเล่มันชื่อลักโฟเลเล่นะคะปลานี้นะ เอาทั้งสองด้านนะคะ มันจะได้หอมหอม หอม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  อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม เอาใส่ท้องปลาไปด้วย อ่ะเสร็จ แค่นี้แหละก่อนที่จะไปย่าง ที่จริงมันก็จะใส่ไอ้ที่ย่างปลาก็ได้นะแต่อันนี้ปู มันจะเสียบได้ไหมเนี่ย โอเค
Nein, nein, sie muss ja Stäbchen. Zwei Stäbchen.
ขัดท้องปลาหน่อย ไม่ให้อีมะนาวมันไหลออกมา
Mhm.
ต้องขลัดท้องมันหน่อย กลัวไอ้นี่มันไหลออกมาโอเค
Mm.
อันนี้เป็นหมูสามชั้น น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีผักนะคะทุกคน แล้วก็มีขนมจีนปูจะกินออกแนวแบบเป็นเมี่ยงปลานะวันนี้นะ โอ้ย โทษที วันนี้ปูจะกินเป็นแบบเมี่ยงปลากับ เมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยว ต้องรอให้เตามันร้อนก่อนเดี๋ยวเราเริ่มย่างกันค่ะเอ้ยทุกคน ปูมีนี่ด้วยเฮ้ยข้าวโพดข้าวโพด ของมักของมักค่ะของมัก นี่นะคะ ปลาปูพริกแล้วคราวนี้ ไอ้ที่คีบมันไปขูดหนังถลอกเลยดูเนื้อปลานะคะทุกคน สีสวยมากเลย ปลาลักฟเลเลยนะ น่ากินมากนะคะทุกคนดูดิโอ้ย สุดยอดเลย โอ้ หอม โอ้ วิเชน ค่อยๆใจเย็นๆ Bei uns ist schön อันนี้
Mhm.
ติดvon uns Mut langsam.
Ja, bei kleinem Feuer.
Hat noch einen?
Ich habe keine Ahnung, was du gekauft hast, was du hast und nicht hast.
Nur gucken.
Musst du gucken.
นี่ทุกคน พ่อเอาแตงโมมาฝานโอ้ยแดงมากเลย แสงไม่ค่อยเห็นแล้วดูดีความแดงของแตงโม โอ้นี่โอ้ยมันใกล้ไป นี่นะคะทุกคน โหยแดงสวยมากเลย น่าจะหวานน่าดู นะตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาย่าง หมูสามชั้นแล้วก็หมึกกระดองนะคะ
Also, top. Soll ich dir? Also, ich habe ja alles.
กินขนมจีนกับน้ำปลาทุกคน
Also soll ich dir tun ein bisschen? Wir singen ein bisschen.
ดูนะคะทุกคนโอ้ย สีงามมากเลย สุกแล้ว
<laughs> Ich nehme auch.
Willst du auch?
Nee, Schweinebauch finde ich ist knusprig.
Ja, ich will auch so gut
Den knusprigen Teil hier.
Warten,
แย่งกันกินพร้อมหมู
Willst du auch?
Das ist schwarze oder was hast du da?
Ja. Das ist die knusprige Schwarte, ja.
ค่ะ
Willst du auch?
หมูสามชั้นอร่อยมาก
Ja, mit Melone passt es nicht. Du. Ich
Macht nichts, gib her.
nehme mal ein bisschen Reis oder so.
Ich brauche nicht.
Melone gut.
Nicht so leer du.
Ich will den Geschmack.
Ja, aber das ist halt ziemlich verkohlt deswegen auch.
Muss gut entscheiden, so.
ดูทุกคน <laughs> แม่ขำ <laughs> แม่ขำปลาหมึกปูเด้อ
Gute.
Wie heißt der auf Thailändisch?
This ปลาหมึก
Pamel.
ปลาหมึก
Pam.
ปลาหมึกกระดอง
Pam.
ปลาหมึกกระดอง <laughs> เนี่ยยังไม่ตัดเลย เนี่ย
Ja, ich bin jetzt auch satt.
Ich mag auch, wenn das Fleisch so nicht so fest ist, nicht zu sehr gebraten. Das ist so
ดูนะคะทุกคน
zergeht.
หนวดปลาหมึก
Oder wer braucht dann erst ein Gewürz? Und die Knoblauchsoße passt dann gut.
แบบ
Mach auf Grill.
เผ็ดสะใจ
Brauchen zwei Leute, dass man ihn einhängt oder drei.
นะ
Ja, ich komme. Also,
Oder
ตัวนี้เขาอยู่นอกบ้านกันเต็มเลย อากาศดี
Ah, okay. <laughs> Aha.
อิ่มแล้วก็ นั่งเล่นนอนเล่นกันค่ะ วันนี้แดดดี เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เหนื่อยทั้งวันเลยวันนี้ไหนจะปิ้งย่างไหนจะ ทำเค้ก2ก้อนนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ปูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า ก้อนนี้เป็นโรลเค้กใบเตยหิมะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอเซตตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเค้กก้อนเมื่อกี้นี่เป็นเค้กโอริโอเค้กนะ